สวัสดีครับจิโกวันนี้ร้าน Terbikeshop พามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือ คาวาซากิ Ninja สี่ร้อย นะครับผมโอ้โหเขาบอกว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆนะครับสติ๊กเกอร์นี่เขาบอกว่าสวยสะดุดตาสุดๆเลยนะฮะอ่าเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้สวยยังไงนะครับอ่าคันนี้ติดสติ๊กเกอร์รอบคันเลยนะครับเป็นลาย เอช พี โฟร์ นะครับผม อ่าสวยๆกันเลยทีเดียวครับยางหน้ายางหลังนะครับดอกเหลือเต็มๆนะครับผมผ้าเบรกหน้าหลังเหลือๆนะครับผม อ่าคันนี้ได้ท่อ slip-on นะครับผมปลาเป็นทรง Akrapovic นะครับผมสีรุ้งนะครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่าสวยๆนะฮะคอท่อสวยๆใสๆนะครับผมอ่า ดอกยางหลังเหลือๆเต็มๆนะครับผม อ่าท้ายสั้นมาให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ได้ไฟเลี้ยวแต่งมาด้วยนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวนะฮะอ่า อ่าเบาะสวยๆครับผม อ่า detail โซ่สเตอร์นะครับผมเหลือๆเต็มๆนะครับออกทริปได้ยาวๆนะครับผม อ่า พักเท้ามีหุ้ม Kevlar มาด้วยนะครับผม อ่าดู detail รอบคันกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่าคันนี้มีครอบถังเป็นครอบถังลาย Kevlar ด้วยนะครับอืมสวยๆกันเลยทีเดียว อ่ากันรอยฝาถัง Kevlar ครับลายคาร์บอนนะครับผมอ่าขออภัย อ่า การลอยแผงคอนะครับผมเป็น Kevlar อีกเช่นเดียวกันนะอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด กิโลอย่าลืมไปแทงหวยนะโกวัยรุ่นทั้งหลายนะฮะอ่าเรามาชมเสียงท่อกันเลยดีกว่าครับฟังเสียงท่อกันดีกว่าว่าท่อ Akrapovic ทรง Akrapovic ตัวนี้จะ ลั่นไหมเอ่ยหรือทุ้มเร้าใจวัยรุ่นขนาดไหนมาชมกันเลย อ่าเสียงแบบทุ้มๆนะครับ อ่า อาจจะดูลั่นนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในห้องครับผมอ่า อ่า Ninja สี่ร้อย คันนี้นะครับ เอช พี โฟร์ นะครับผมเปิดราคาอยู่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมอ่าออกรถเริ่มต้น ห้าพัน นะครับย้ำไว้ก่อนนะครับออกรถเริ่มต้นนั้นลูกค้าต้องเครดิตดีด้วยนะครับผมอ่าร้านเราก็ฟรีฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายอีกหนึ่งปีนะครับผมอ่าถ้าสนใจรถอย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือติดต่อมาได้ในทางเพจร้าน Terbikeshop หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับผมอ้อเกือบลืมไปอย่าลืมติดตามช่องร้าน Terbikeshop กันด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ